คลิปวิดีโอชุดนี้เป็นชุดแก้ตัว แก้ไข หลังจากรอบที่แล้ว ระบบโปรแกรม CapCut มันไม่ให้ลง 4K ผมเลยลบออกจากระบบชาติ มาลงไม่ สงสัยมันรู้ ว่าเราไม่พอใจ เราไปหาโปรแกรมอื่น แล้ว วันนั้นไม่รู้นึกหรือ ลงมา ลงโปรแกรม นี้ไม่เหลา ปรากฏว่า มันสามารถ อัปโหลดแบบ 4K หรือสูงว่าได้ แต่ว่ามี หลายฟังก์ชันที่มันไม่ให้ทำ เสียงที่ลงได้แต่เฉพาะ ที่เราไม่ชอบที่เราชอบมันขึ้นพรีเมียม เสียเบี้ยทั้งปี ก็ไม่พรือไม่ว่ากัน ลองเอาเสียงจาก YouTube มาลง มันก็ไม่ลงลงไม่เป็น มันเขียนว่า9 user ลงแล้ว มันขึ้นว่าต้องเสียเบี้ย ก็ไม่พรือ หาวิธีอื่น คิดขึ้นมาได้ ลองเอาไม้มาเสียบในคอมเล่ อัดทับลงไปสักที น่าว่าอีได้ลองเทสแล้ว2-3 วัน วันนี้รู้สึกว่าน่าจะได้ ลงไม่สักรอบ นี่ คลิปที่ลงนี้ลงแบบถอยหลังไม่ใช่ถอยหลังภาพ แต่ว่าเอา คลิปที่ถ่ายหลังเผือนมาขึ้นหน้าเผือนพะนะ เล่ยามเบื่อนี่เดินจากรั้วเดินจากที่ ไปแคมปิ้งมา จอดรถนอนอยู่ปลาโน่แขห้องน้ำอยู่แขทางเข้าแต่ว่านี่เดิน พอดีใต้ผ่านแคว้นมันเดินได้ รถก็วิ่งได้น้ำลงมากจัง เนี่ยที่ทางที่ ผมเดินนี่ มือทางรถวิ่ง ไม่ใช่รู้ ลืมตามว่ารถนักท่องเที่ยวมาได้ไหม มาจากโน่นผมมาจากประจวบไล่มาเรื่อย
อ๋อ
พอดีลูกชายก็ไปสังสรรค์พักพวกก็ไปสังสรรค์ทางโน้นก็ไล่มา
อ๋อวิ่งไปไกลก่อนแล้วก็เที่ยวย้อนขึ้นมา
ใช่ใช่ 300 ยอดแล้วก็มาชะอำ เจอนักท่องเที่ยวที่หัวพาน แลกกันสองสามคำ ผ่านนั้นยายเดินข้ามไม่ได้หมดแล้วป่านนี้มันยังไม่เปิดที่ฉังวะ ไม่ปรือ เขาปิดเขาไม่เข้าอย่าเข้า นี่เดินรอบเกาะนี่เกาะแรก วิวยังเหมือนเดิมมันแหละ แต่ไม่เคยมีคนมาที่รถ ทางอย่างเหลี่ยมอย่างใบคลุยวิวอย่างช่วยเหมือนเดิม เสียงเดียวน้ำชัดเลืออิด น้ำเลือดน้อยมากเลย อย่างว่าฝนเพิ่งตก ต้องรออีกตกหลายหน ครั้งที่3แล้วมานี่ ทำไมสะพานนู้นเขาไม่ให้ใช้ อ๋อ
เขามีเจ้าที่ดีเลยเกิดอะไรขึ้น เราเดือดร้อนทุกที แต่ก่อนเขามีจักรยานปั่น
แกงท่ามแบบนั้น แกงท่ามเจ้าหน้าที่คนเดิม ช่วงแรกแกจำผมไม่ได้ คำตอบเหมือนเดิมไปแล้ว ช่วยใจผ่านถ้าท้ายปนี้ นี่ใช้มุมกว้างเวลาท้าย ดวงอาทิตย์ขึ้นแหละสวยดีกันนะ แวบเลย นี่ใครทำ ข้อมีขาพลัดลงไปก็ต้องจ้างเจ้าหน้าที่ลงไปงมแต่ถ้าน้ำตื้นไม่ดีลงไปเองได้ อย่างได้ยินนี่แหละเสียงนกเสียงกา ไม่ต้องอัดเสียงคนอื่นกา ไม่ต้องใช้ไอ้นี่ ว่าหรือไอ้เพื่อนอยาก แลกแต่คืนนอนคว้าเราใจไหม ร้อยจริงมาเป็นโรพ่อดักที่ผ่านเลย ต้อยตา รอยเดินไปปลาโน่ นี่ใช้มุมกว้างใช้มุมกว้าง super slow อย่าเสียงหลวดดังมันกาด อยู่ที่กลองอยู่ที่มุมภาพนี้นะช่วยไม่ช่วย ใต้ไว้แก็บไว้ลูกหล้านมันแหล่ กี่สิบปีเอามาแหล่ นี่ใต้ตั้งงามต้นไม้ก็ช่วยไหม แหล่ไปทั้ง แต่ระวังนะสัตว์ร้ายอยู่ตามเปลือกไม้ก็มีอันเคยป๊อบไปแต่มือไปจับผ่านใจได้ที่เรา ตอนนี้ก็7 โมงเรือ ดวงอาทิตย์ขึ้นที่ สายเข้าแล้วนะ เห็นมา เสียงนกน้ำดังเช้า ท้ายวันนี้ก็ว่างได้แสงอาทิตย์ ว่างได้แสงอาทิตย์นะ นอนคืนเดียวพอเพราะว่าที่อุทยานนี้ไม่มีที่เสียบไฟ รถเราใช้ไฟมามากแล้ว ช่วยไม่พอนี่ลานลงเฮลิคอปเตอร์ ถาดซี่ไม่เหลี่ยมช่วยดีไง มายืนใต้บนนี้ วิวดี ป้ายนี้ยังเหมือนเดิม ยาเตียนเลิงแล้ว เขาดูแลดีสถานที่สะอาด ไอ้มุมนี้ไงอ้นทีแรกก็มาพวกตรงนี้เหมือนกัน แต่หมดจังที่คนหมายนี้ คนชอบอะถ้าคนมาคนชอบมา ปักหลักตรงนี้ นี่อยู่ที่แขรถนี่แขรถที่จอดนอน เลยไปไกลๆเราไม่ใช่ชอบนั่งเรือไปปลาโนแพง ลงที่ไล่รอย คลานไป ไม้เบียร์กันนะพอดี เอาเสียงมาขวัดกัน วิวสวย แหล่กี่คนกี่คนก็ไม่เบื่อ แหล่ลานเขาแคบเหลี่ยม มันนะรถจอดนอนเห็นไกลๆนี่บนอยู่ที่สูงบนนี้แต่แรก ปีสองปีที่แล้วที่มาคนมาจริงกลางเต็นท์มุมนี้หลายคนกันแล้ว เหลี่ยมเคยเก็บไอ้เล็กสมอ ที่ กลางเต็นท์นะมันเก็บไม่หมดนะได้ไปได้อันกันแล้ว ไอ้พวกนี้ไม่ระวังเวลาเข้ามาตัดหญ้าโดยเครื่องก็เสีย เอาใบเครื่องก็เป็นใบเล็ก ตุ่มสมอเล็กไว้มั่งอะไรมั่ง บางแห่งก็เขียนป้ายไว้ เนี่ยทำใจไปกลางตรงนั้นก็ประมาณนี้รถเรา เครื่องครัวพร้อมเครื่องอาบน้ำเครื่องทุ่นตัวพร้อม คนขึ้นรถไม่ถึง10 นาทีก็เสร็จ เก็บไว้เสร็จบาย วันนี้ไม่ได้ใช้ไฟของเขาแล้วใช้ไฟของรถเรา รถเราใช้ไฟเองได้กันแล้วมาแล้ว พัดลมก็มีหม้อกาก็ยัง ไฟแสงสว่างก็มีชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ชาร์จแบตเตอรี่กล้องถ่ายรูป ได้ทั้งเพลรถคันนี้ครบเครื่องมันจะยุ่งนะ แต่ว่านะถ้ามีไฟให้เขาเทียบกับเราก็เทียบเราได้ประหยัดไปรายได้หลายที แผงโซลาร์เซลล์ อย่างเหลี่ยมพริบ แต่ให้ดีต้องสตาร์ทไปวิ่งไปข้างนอกสักชั่วโมง2 ชั่วโมงแป๊บเดียวได้เต็ม วิ่งเร็วๆแป๊บเดียวเต็ม ว่าให้เปลี่ยนไอ้นั้นอะไรไดนาโมไดชาร์จ ประมาณ140 วัตต์อะไรแบบนี้140 วัตต์140 แอมป์ก็ไม่รู้นะโอเคขอบคุณครับที่ติดตามแลพบกันแล้วนะ